เรื่องราวเปิดขึ้นในย่านธนบุรียุคสงครามโลก อังสุมาลิน หญิงสาวไทยวัยกำลังงาม มีความเป็นไทยเต็มเปี่ยม เธออาศัยอยู่กับแม่และคุณตาซึ่งเป็นอดีตคุณนางหัวโบราณ บ้านของเธออยู่ติดริมน้ำ มีต้นไม้ร่มรื่นและเต็มไปด้วยกลิ่นอายแบบไทยๆ โกโบริ นายทหารหนุ่มญี่ปุ่น จากกองทัพจักรวรรดิ ถูกส่งมาประจำการที่คลองบางกอกน้อย ซึ่งอยู่ใกล้บ้านของอังสุมาลิน โกโบริหน้าตาหล่อ สุภาพ เรียบร้อย และพูดไทยได้ชัดเจนจนน่าตกใจ เขายิ้มเก่ง แววตาอ่อนโยน และมีมารยาทอ่อนหวานจนแม้แต่แม่ของอังสุมาลินยังชอบใจ แต่สำหรับอังสุมาลิน เธอเกลียดสงคราม เธอไม่ต้องการยุ่งกับศัตรูโดยเด็ดขาด เธอแม้แต่จะไม่สบตาโกโบริด้วยซ้ำ แม้ว่าเขาจะมาช่วยซ่อมบ้าน แบกโอ่ง ล้างครัว หรือแม้แต่พับกระดาษรูปสัตว์ให้เธอ เธอพูดกับเขาว่า ฉันไม่ชอบคนญี่ปุ่น อย่ามายุ่งกับฉัน แม้จะถูกปฏิเสธ โกโบริก็ยังคอยช่วยเหลือเสมอ เขาไม่เคยโมโห ไม่เคยตอบโต้ เขายิ้มให้แม้ถูกผลักไส เขาค่อยๆแสดงออกว่าเขารัก ไม่ใช่ในฐานะผู้รุกราน แต่ในฐานะคนคนหนึ่ง เมื่อสถานการณ์รุนแรงขึ้น กองทัพญี่ปุ่นต้องการความร่วมมือจากไทยมากขึ้น และเพื่อรักษาผลประโยชน์ ผู้ใหญ่ในบ้านก็บีบบังคับให้อังสุมาลินแต่งงานกับโกโบริ เธอเสียใจ โกรธ ไม่ยอมรับความรู้สึกนั้น แต่โกโบริกลับพูดอย่างแผ่วเบา ผมจะไม่แตะคุณ ถ้าคุณไม่อนุญาต คืนแต่งงานเต็มไปด้วยความอึดอัด เงียบ และเย็นชา แต่ในทุกวันต่อจากนั้น อังสุมาลินเริ่มมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของชายหนุ่มคนนี้ เขาไม่ใช่ศัตรู เขาคือคนที่รักเธออย่างแท้จริง ความรักเริ่มค่อยๆเติบโต อย่างช้าๆ อย่างเจ็บปวด แต่ก็จริงใจจนห้ามใจไม่ได้ อังสุมาลินเริ่มเปิดใจ แต่ก็ต้องเผชิญกับสายตาของคนรอบข้าง ที่มองว่าเธอทรยศชาติ ขณะเดียวกันโกโบริต้องกลับไปประจำแนวหน้า ทั้งคู่แยกจากกันด้วยความไม่แน่ใจว่า จะได้พบกันอีกไหม อังสุมาลินเริ่มเขียนจดหมายหาด้วยความห่วงใย เธอเขียนทุกวัน แต่ไม่ได้รับคำตอบ ไม่มีข่าว ไม่มีเงา ไม่มีรอยยิ้มของชายคนนั้นกลับมาอีกเลย สุดท้าย โกโบริกลับมา ในสภาพที่บาดเจ็บ ร่างกายอ่อนแรง แต่น้ำเสียงยังอ่อนโยนเหมือนเดิม เขากอดเธอไว้แน่น และบอกว่าภูมิใจที่ได้รักเธอ เสียงระเบิดดังขึ้นทั่วฝั่งธน โกโบริเสียชีวิตในเหตุการณ์รุนแรง อังสุมาลินไม่อาจเอื้อมถึงคำว่าลาก่อน เธอนั่งนิ่ง มองแม่น้ำที่ทั้งคู่เคยนั่งเคียงกันและกระซิบ ฉันรักคุณ แม้จะพูดช้าเกินไป